หอมมากเลย อยากได้ตัวเนี้ย379 ยูโร สวยอ่ะ เดี๋ยวไว้ข้างหน้า
อันนี้ก็4,000 บาทครับ
budget หมดแล้ว ถ้าจะซื้ออันนี้นะทุกคน budget หมดแล้วอ่ะมี budget 100 ยูโร สวัสดีค่ะทุกคน Bommy นะคะ วันนี้เราจะไปซื้อของแต่งเข้าบ้านนะคะ หลังจากที่เราย้ายมาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ได้สักพักแล้วเนาะทุกคนประมาณ เกือบจะ 6 เดือนนะคะ แต่ว่าบ้านก็คือยังไม่เรียบร้อยเลย แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อของเข้าบ้านสักนิดนึงนะคะ แต่วันนี้เรามีbudget อยู่เพียงแค่ 100 ยูโรกันทุกคน เดี๋ยวลองไปดูนะคะว่า 100 ยูโรที่นี่ซื้ออะไรได้บ้าง แล้วของแต่ละอย่างนั้นแพงแค่ไหนนะคะ แต่จะบอกว่า ของตกแต่งที่นี่สวยมากเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้จาก summer เนาะก็จะเปลี่ยนเป็น autumn แล้วนะคะ การตกแต่งบ้านก็จะมี สไตล์ที่แตกต่างออกไป ก็จะออกเป็นแบบ autumn autumn หน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตกแต่งของเข้าบ้านของที่นี่เป็นยังไงจะสวยแค่ไหนไปกันเลยค่ะทุกคน
5 minutes later.
โอเค และนี่เราก็มาถึงแล้วนะคะตันเซ็นทรัลกันทุกคน เดี๋ยวตามไป Shopping กันเลยเนาะไปเลย โอ้วันนี้เราจะไปเยี่ยมอาโกะนะคะทุกคนจะไปหาอาโกะกัน เดี๋ยวเราซื้อของไปฝาก เขานะคะ หอมมากเลย คือตอนนี้ทุกคน ตอนแรกเรากะว่าจะมาเพื่อเปลี่ยน season ใช่ไหม เราจะมาดูความสวยงามของ season autumn ใช่ไหมคะ แต่ เขากำลังจะทำใหม่นะคะ จะเปลี่ยน season แล้วก็มาเปลี่ยนวันนี้วันที่เรามาด้วย
แล้วก็มาเปลี่ยนวันนี้วันที่เรามาด้วย
วันนี้เราคงจะไม่ได้อะไรนะทุกคน คาดว่าคงจะต้องมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีรอบหน้านะคะ อันนี้เปลี่ยน season แล้วก็คือ หมดเลย เอานี้เนาะ Lotus and Jasmine Just ลดราคาทุกคน 15 ยูโรเหลือ 10 ยูโร แต่ว่า packaging สวย
อันนี้ก็4,000 บาทครับ
budget หมดแล้ว ถ้าจะซื้ออันนี้ทุกคน budget หมดแล้วอะมี budget 100 ยูโร นี่อยากได้อันนี้แต่ว่าแบบ small อะเอาไปติดตรง wall พวกเราอ่ะ อันนี้แบบนี้เลย แต่ small one อันนี้ 77.95 ยูโร อ๋อ นี่ไงเห็นแล้ว เห็นแล้วนะคะทุกคน ไอ้เล็กๆ 2 ยูโรนะคะ นี่21 ยูโรค่ะทุกคน แพงกว่าวัส ยาสีว่ะ เราจะมาหาหมอนสีชมพู อยากได้ตัวเนี้ย 379 ยูโร สวยอ่ะ เดี๋ยวไว้ข้างหน้า ตอนนี้นะคะทุกคน จากที่ร้านนี้นะคะ จากที่ร้านนี้ก็คือเขาจะทำการ renovate ปรับเปลี่ยนเป็น season อื่นแล้วนะคะ เราก็เลยจะไปอีกร้านหนึ่งนะคะ
2 hours later.
และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้นะคะ หมดไปเกือบ 100 ยูโรค่ะทุกคน ได้แค่นี้เอง <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันต่อ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย